Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเจ้าตัวเกม Demon Slayer The Hinokami Chronicles กันนะท่านผู้ชมนะ วันนี้เราจะมาเล่นเจ้าตัวเกียวมีฮาจิเมะนะท่านผู้ชมนะเอ้ยเกียวมีฮาจิมะนะท่านผู้ชมเสาหลักหินผานั่นเองนะท่านผู้ชมมาหวานเจี๊ยบเราจะมาดูกันซิว่า skill เขามีอะไรบ้างนะครับ ก็ภาคนี้เนี่ยมันก็เปิดเสาหลักหมดทุกตัวนะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่อยากซื้อก็ไปซื้อกันมาได้นะผมจะแปะลิงก์ซื้อเกมนี้ไว้ให้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะท่านผู้ชมนะหวานเจี๊ยบเหมือนเดิมหาฟูฮูฟ้าหาฟรีเอาล่ะคนดูเราจะมาเล่นกันเลยนะครับ อย่างแรกเราก็ไป เลือกตัวกันก่อนนะท่านผู้ชมนะ นี่เอาตัวไหนดีลืมไปตัวนี้นะมันจะมีกระบวนท่าที่3นะครับกับกระบวนท่าอันนี้อะไรเนี่ย Streamatic Bus โอเคไม่รู้มันคือกระบวนท่าอะไรอ่ะเลือกได้กด LTRT ได้นะ เราจะเลือกที่Stone ละกันคนดูไป
投稿準備。
เราไปเจอ กดสุ่มมาแล้วกัน
悪夢に歪む顔を見せ。
โอเค เราจะมาดูกันซิว่า skill เขามีอะไรบ้างนะท่านผู้ชมนะ หวานเจี๊ยบเหมือนเดิมฮาฟู นี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ ฮาจิมิฮาจิมิฮัลโหล test ฮัลโหล1 2 3โอเค เอาล่ะคนดู มาเริ่มเลยนะฮะท่านผู้ชมนะ ก็เริ่มที่การโจมตีปกติก่อนนะครับของ เกียวมีนะท่านผู้ชมนะ ตัวนี้ก็จะเป็นเสาหลักหินผานะครับ กด X โจมตีปกติ นี่6ฮิตนะท่านผู้ชม แต่ตีแรงนะ บากายาโร เอาละตีไหมปูปลาปู แรงอยู่นะครับ คนดูโจมตีปกติ เอาเรื่องจัดจัด นี่ก็เป็นโจมตีปกตินะครับ อันนี้กระโดดตี โอเคทีนี้ต่อมาจะเป็นปุ่ม Y นะ เป็น Heavy นะท่านผู้ชมนะ ถ้าเล่นในส่วนของเขาเรียก Xbox นะ ปุ่ม Y จะเป็นการใช้พลังปราณนะครับ นี่กด X นะครับท่านผู้ชมนะ จะเป็นเครื่องแบบลูกตุ้มเข้าไปนะครับ นี่ โอเค โบ๊ะนะครับ โอเค กด X นะท่านผู้ชมนะ กระโดด X นี่ก็จะเป็นเครื่องลูกตุ้มเข้าไปนะครับ เห็นไหม อันนี้ยังไม่กดเดินนะท่านผู้ชมนะ นี่เห็นไหมปึ๊บ สวย เห็นไหมเราสามารถแบบตีได้หลายทีเลยนะเวลาแบบอยู่บนอากาศเนี่ยดูโบ๊ะบ้า สองทีนะครับท่านผู้ชม แล้วถ้าเราเดินนะครับ มันก็มี skill หนึ่งเดินไปด้วยแล้วกด X นี่เป็นพุ่งเข้าไปตีนะท่านผู้ชมนะ โอเค กด X สวย แล้วก็กดกระโดดแล้วกด X โอเค นี่เห็นไหม กดกระโดดแล้วกด X ตี สวยนี่นะประมาณนี้เลยนะครับต่อมาก็จะเป็นกด R แล้วก็กด X ปึ๊บเป็นการเข้า cutscene นะ นี่เป็นไงเจ๋งไหมคนดู R แล้วกด X โหดจัดดูว่าไม่ นี่แน่ เอาเรื่องจัด ต่อมาเป็นการกด R แล้วก็กด Y นี่นะครับ R แล้วกด Y จะเป็นการแบบว่า สร้างพื้นที่นะครับการเวี่ยงในส่วนของขวานกับกระบองขวานกับลูกตุ้มนะดูนะ เยโดโคตรตึง เอาเรื่องจัดคนดูดูนะปึ๊บ นี่ หวานเจี๊ยบครับคนดู อ่ะ แบมโคตรตึงโคตรตึงต่อมาเป็น R กับ B นะท่านผู้ชมนะ R แล้วก็ B นี่เป็นไงล่ะเป็นการเคลื่องลูกตุ้มเข้าไปนะครับท่านผู้ชมนะ บุ้ง ดูนะ บุ้ง เห็นไหม R แล้วก็ B เคลื่องลูกตุ้มเข้าไป บุ้งหวานเจี๊ยบนะฮะ ทีนี้เราสามารถกดได้อีกกด R แล้วกด B ครั้ง นี่เห็นไหมมันจะเป็นการดูดนะครับศัตรูเข้ามาในระยะนะดูนะ หวานเจี๊ยบ กด R แล้วก็ B แบมเอาเรื่องจัดเห็นไหมประมาณนี้เลยนะครับทีนี้เราจะมาพูดถึงการเปิดปานนะท่านผู้ชมนะ skill ปานเราต้องมีเก็บ2 stack ก่อนนะท่านผู้ชมนะคือ2หลอดเต็มนะมันจะขึ้นเลข2แบบนี้ขึ้นมานะครับกด RT กับ RT 2ครั้งนะท่านผู้ชมนะRT 1ครั้งแล้วก็ RT ครั้งหนึ่งจะเป็นการเปิดปานดูนะผมทำให้ดู1 2นี่เห็นไหม นี่ครับ cutscene เย้ นี่ตัวแบบทองมาเลยนะท่านผู้ชมนะ ทีนี้ แล้วเราใช้ skill นี่เห็นไหม นี่มันก็จะเป็นแบบมันก็จะแรงขึ้นนะ เวลาเรากด X ตีปกติเหมือนกันมันจะเข้า cutscene นะท่านผู้ชม นี่ นี่ให้ดูอีกรอบนึง สวย เห็นไหม โป๊ะปะโป๊ะปะ นี่เป็นไงนะ ทุ่มคนดูประมาณนี้เลยนะครับในการเปิดปานนะทีนี้ผมจะมาเริ่มในส่วนของ skill เดี่ยวมากนะครับท่านผู้ชมนะ skill เดี่ยว ปึ๊บ แบมนี่ skill เดี่ยว เป็น ulti นะท่านผู้ชม เพียงขวานกับ ลูกตุ้มเข้าไปฟาดแล้วก็ ระเบิดลูกตุ้มนะเอามีดาบูสนี่โอ้โคตรแรงอ่ะคนดูดูดิ
力が蓄積されてい
แรงจริงนะครับเห็นไหมหายไปเลยอ่ะหายไปเกือบหลอดหนึ่งอ่ะดูไหม เนี่ยเต็มเต็มหลอดนะคนดู เกียวเมเป็นเสาหลักที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วนะครับท่านผู้ชม จ้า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  อามีดาบูดโอ้โหโคตรแรง ว่าไต่ฮิก ประมาณนั้นเลย
されていく。
นะครับท่านผู้ชมนะทีนี้ผมจะลองไปสู้จริงนะครับท่านผู้ชม และคุณไม่ต้องพยายามเมื่อบกพร่องไป เอาในส่วนของเกียวมีเข้ามา
ああ、悲しいことだ。
แล้วก็ ตัวนี้ แล้วก็สุ่มมา ผมจะเอานี้สกอ ไปลุย มาฮะ อันนี้ต้องใช้ฝีมือหน่อยนะเวลาเล่น คอยชิน ฮึบ สวย นี่ อุ้ย ติด combo โอ้โห combo โคตรดีน่ะพวก bot นะท่านผู้ชม bot hard แม่งโหดจัดชิบหาย โดนเอาไปคืนเอาไปคืนสวย นี่สวยติด combo ครับ นี่โป๊ป้าโป๊ป้าสวย แบมเรียบร้อยครับช็อตนี้น่าจะตุย เกียวมีเราโหดอยู่แล้ว ตะกะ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 22ฮิตช็อตนี้แหละ ตรูม อามิตาบุตร โอเคผมมันเข้า cutscene ซะด้วย สวย ว้ายอีกนิดเดียวผมจะชนะนะคุณดูเลือดหายไปก่อน
もう大丈夫だよ。
เอ้ยอะ เดี๋ยวโบ้งโบ้งโบ้งสวยโป๊ะปะโป๊ะปะโบ้งโบ้งโบ้งสวยปะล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 ะโบ้ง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  สวยโบ้ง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 สวย เอ้ยนี่โบ้ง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 สวยอามิจ่าบุตรโอ้โหยวืด โจ๊ะจ้าโจ๊ะจ้าจ้าสวย สวย
もう大丈夫。
มาดิ อ้าวโหโดนเข้า cutscene ก่อนแอะ อย่าแต่เรียบร้อยครับ โหดนะเกียวมีตีโคตรโหดอ่ะคนดู ปึ๊บ วุ้ยเจ็บ อย่าปะดาดาดาสวย อย่าจ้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 า มาดิมาดิ บูปะ
禰豆子ちゃん。
เฮ้ยจ้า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 สวย ปึ๊บนี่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  เฮ้ยจะ เป็นตัวที่แบบการโจมตีแบบว่าไร้แบบจุดอ่อนจริงๆเลยนะสำหรับเกียวมีนะฮะ ปึ๊บ นี่เรียบร้อยช็อตนี้น่าจะไม่รอด โหดนะครับเกียวมีผมบอกเลยเสาหลักหินผานี่แบบ skill ดีมากเลย อามีจาบูด เย้ เป็นตัวที่ศรัทธาในพุทธศาสนานะท่านผู้ชมนะตอนนี้โหดจัดๆ เอ้ย อุ้ย
呼吸の精度を上げろ。
โบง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 สวยโต๊ะตะโต๊ะตะโบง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 สวยตะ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 โบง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 โอ้โห combo เซตนี้โบอุ้ย มันก็โหดนะฝั่งนั้นก็โหดเหมือนกันนะครับอย่าประมาทนะ ปึ๊บโบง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 
呼吸の精度を
สวย เฮ้ย
よし。
เรียบร้อยเด็ครับอย่างนั้น โดนไปซะ น้อง ลูกตุ้มอย่า อันนี้เป็นแบบกระบวนท่าที่เท่าไหร่ผมจำไม่ได้ มันจะมีแบบกระบวนท่าอีกท่าหนึ่งเลยนะท่านผู้ชมนะ นี่สวยโดนครับติด combo
素晴らしいぞ。
วัตตาฮิก เนี่ยถ้าไม่จบถ้าจบ combo นี้ได้ผมนั่นต่อได้เลยนะโอ้มันติด combo ดีมากเลยนะไอ้นี่ เชงโงริว
もう大丈夫だよ。
ชึบ โบงอุ้ย
呼吸の精度を上げろ。
โบงโบง โอ้ยโอ้โห เปิดก่อนได้เปรียบของแท้ นี่ combo โคตรดีคนดู
だが無理をしてはいけない。
โอ้ยน้องใจเย็นก่อน
力が高まる。
โอ้โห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 เวอร์เวอร์เวอร์จัด
いつでも代わってやれるぞ。
สวย นี่แน่เอาดิครึ่งหลอดไปก่อนครับ โจ๊ะ จ้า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  อามีตาบุตร เฮ้ย โอ้โหเรียบร้อยคนดูผมแตก <laughs> สู้ไม่ได้นะ บอดมันโหดนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเค มาเปลี่ยนตัวละครนะครับ เดี๋ยวผมไปปรับบอทก่อน ให้ <laughs> มันอยู่ระดับ normal พอ มา ต่อไปเป็นSeismic Burst Pincher นี่ผมไม่รู้มันคืออะไรนะ อ่ะลองดู skill หวังว่าจะ ใช้ไล่
もう派手派手だ。
มาเจอกับอาคาสะซะหน่อย อาคาสะครัว บากายารุ ไป ลุยฮะ นี่เรามาลองดูกันสิว่าจะเป็นยังไงนะครับในรอบนี้ ตวง เฮ้ยนี่นี่นี่วิ สวย มาดิมาดิ โป๊ะปะ โอ้โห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  อากาศแม่งของจริงว่ะ บากายโล โจจ้าโจจ้าสวยแต่
そのままド派手に攻めまくれや。
แต่ โป๊ะปะโป๊ะปะ นี่เด้นี่เด้ติดคอมโบ สวย อุ้ย ว่าแต่เฮกมืดได้ไงวะ โอ้โหยโดนหมัดกับปั้นมันครับ หมัดอัดลม นี่นี่นี่สวย สวยสวย สวยสวยสวย แต่ นี่19คอมโบครับ สวย ฮึบโบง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 โป๊ะปะโป๊ะปะสวย นี่แน่ คาสินนี้ไม่เคยเห็น หินกระเด็นโอ้โหดูหินได้ด้วย เหวี่ยงลูกตุ้มโอ้โหมีแตกบ้างเนี่ยคนดู ช็อตนี้หัวจัดสลัดบอก ฮิส โบงโบงโอ้โอ้โอ้ สวยกูตีใครเนี่ย แตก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 สวยเรียบร้อยอย่างเงี้ยแหละ ไม่ติดคอมโบไม่แน่ไง โอ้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  ทุบทุบสวย โบงโบงโบงสวย โดนช็อตนี้เนี่ย เอ้าโหยหลบได้โอ้กูจะรั่วจะหลุด
冷静に戦え。
จะบ้า นี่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 สวย นี่ ตะกะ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 เรียบร้อยครับ2 วินชิว คอยชิน ปึ๊บสวยครับ โบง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  ตบเลยครับยาวๆโบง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 สวยตะกะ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 ตะ โบง Yeah come on bro อุ้ย นี่แน่ หวานเจี๊ยบเลยครับช็อตนี้ ดึงหินกลับมาด้วย แรงเหวี่ยงแรงสูงโอ้โห ท่านี้โหดจัดเลยนะคุณนะ เนี่ยท่านี้ที่กันมูซันนะ1-1กับมูซันนะโคตรมันนะ ปึ๊บ ลงมา โบ้งโบ้งเรียบร้อยครับหวานเจี๊ยบ โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเกียวมีเสาหลักหินผานะท่านผู้ชมนะ
ああ、
อ้าวมีตาพูดคนดู
哀れなほどに弱い。
ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้พี่โก้ตะก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าคนดูอย่าลืมไปซื้อกันนะผมทิ้งลิงก์ซื้อเกมนี้ไว้ให้ทั้งในส่วนของคอมพิวเตอร์ PC PS4 PS5 Xbox และ Nintendo Switch นะจ๊ะ